กูก็ขยันจ่ายผีเสื้อเนาะกูเนี่ย ล้มไป เออคุณเอสไปเป็นฮันให้หน่อยเราไม่มีฮัน หาว่ากูเมนเจอ เอาละค่ะเกชาเกชาไหนเกชาเกชากูอยู่ไหน เอาตัวท็อกไป แล้วยิ่งเกตเกมนำนะบอกเลยว่าชนะได้เลยอ่ะ เกิดไหนกัน
อยู่ตรง สุสาน
มันจะชาร์จไปบทเลย มันจะชาร์จไปบทเลย
มันจะชาร์จไปบท
มันอยู่ตรงนี้
เจอคาวบอยนะมันเจอคาวบอยนะ
เราไม่ได้อ่ะ นอนแล้วก็ลงที่ตรงกลาง
เจอตัวแล้ว แต่มองไม่เห็นแม่งไปไหนแล้ว สลัดสาวน้อยทิ้งแป๊บ
อืม
อีโจนแพทได้ไงวะฮิตบอกอลังการจัง กูก็ขยันจ่ายผีเสื้อเนาะกูเนี่ย
จริง
ไว้ฉีดจะพอไม่ทันไว้
มันเหมือนโดนด่าเลยอะเราก็ฉีดไม่ทันกิน
<laughs> ออกไปลงล่างลงเสลี่ยงค่ะ อุ้ยสวย ขยันจะถ่ายปืนเนาะ โอ้โห โอเค ปืนเรียบ อ่ะ เอาที่พวกมึงพอใจ อ่ะ เอาที่พวกมึงพอใจ
คุณเอสข้างหลังข้างหลังคุณเอสมาช่วยกูก่อน คุณเอสช่วยกูด้วย
วาย ไม่ทันวาย
โอเคขอบคุณ
มึงคิดว่าพวกมึงจะหนีกูทันจริงๆเหรอ น้ำหอมกูให้มึงคิดไป มึงคิดว่ามึงหนีกูทันจริงๆเหรอน้ำหอม
ไม่นะ
กอดโซนหนีไปเลยสิคะ อีน้ำหอมนี่เป็นเลนลิ้นนะ เพราะนั้นเอาแพทลงไปก่อน ตีชาตินี้ลุกชาติหน้าค่ะแพท จะเอ๋หน้าปากซอย ช่วยอะไรได้แพท มาช่วยอะไรได้อะ
บีไลท์ คุณเอสบีไลท์มาเอาใน
เออ มันช่วยอะไรได้อะแพทมาเอาอะไรอะ
อยู่นิ่งๆให้คาวบอยฮุกคาวบอยฮุกไม่ได้ คาวบอยฮุกว่าว
แพทมึงจะไม่ออกใช่ไหม จะสาบให้มันได้อะไรล่ะแพท มึงรู้น้ำหอมด้วย อ้าวอีนี่กดอีโมใส่กูเหรอ กดอีโมใส่กูเหรอมึง จะไปไหนกันเลยกดอีโมใส่กูก็ล้มไป
เออ
สาวน้อยไม่ได้ลูกเองมาสวยแล้วกู แล้วก็นั่งต่อไปซะมึง
ฝากเอาไว้ในกายเธอเอ้ยมันมาแล้ว
ล้มไป
เอ้ย
ไม่ต้องช่วย
เรียบร้อย เรียบร้อย
<laughs> ลงไปไม่ต้องช่วย
โอเคโอเคจบละ โอ้คุณเอ็กซ์คุณดูแรงเขากับแรง
ก็สูสีกันอยู่นะว่าไม่ได้